แนวทางการแต่งรอกของแต่งรอก รอกตกปลานั้น นอกจากประสิทธิภาพคุณภาพที่เอาไว้ต่อกรกับนักล่าใต้น้ำแล้วนั้น ความสวยงามแหวกแนวไม่ซ้ำใคร ยังเป็นจุดดึงดูดความผูกพันของรอกกับเจ้าของผู้ใช้อีกด้วย นักตกปลาหลายๆคน จึงมักนำรอกตัวโปรดมาแต่งเติมเสริมหล่อเข้าไป โดยการแต่งรอกนั้นมีทั้งแต่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และเพื่อเพิ่มความสวยงาม ความสุขทางสายตา เพิ่มคุณค่าทางจิตใจ สามารถแต่งได้ทั้ง spinning และ bait casting โดยที่นิยมเปลี่ยนหรือแต่งกันก็มีดังนี้ 1. น็อปหรือมือหมุนมือจับ น็อปหรือมือหมุนนั้น ก็มีให้เลือกมาตกแต่งหลายรูปแบบหลายรูปทรง ซึ่งก็ต้องเลือกดูให้เหมาะสมกับรอกที่ผู้ผลิตออกแบบมาให้ ถ้าออกมาตรงรุ่นก็ถอดใส่ได้เลย แต่ถ้าไม่ตรง แต่อยากใส่ก็ต้องตัดหรือเจาะแก้ไขให้ใส่เข้าไปได้ นอกจากความสวยงามแล้ว มือหมุนแต่งหลายรุ่น ยังมีลูกปืน จึงทำให้หมุนไหลลื่นกว่าเดิม น็อปแต่งนั้นมีราคาตั้งแต่หลักร้อย ไปจนถึงหลักหลายพัน ตามคุณภาพและวัสดุที่ใช้ผลิต 2. Reel Handle หรือแขนหมุน แขนหมุนนั้นก็มีออกแบบมาหลายแบบ เช่น ทรงสปอร์ต ทรง robot และแบบคู่ที่นิยมกัน มีทั้งมาเฉพาะแขน และแบบมาพร้อม knob ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมตามขนาด และการใช้งาน แบบเสียบหรือเกลียวในรอก spinning ซึ่งแต่ละแบรนด์ก็มีข้อแตกต่างกันไปทั้งรูปทรง และวัสดุที่นำมาผลิต ดีไซน์ ทรวดทรงองค์เอวเว้าลึกต่างๆ รวมไปถึงขนาดและน้ำหนัก โดยในส่วนของราคานั้น ก็อยู่ที่แบรนด์ ดีไซน์ วัสดุในการผลิต ราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหลายพันบาทเช่นกัน 3. Reel Stand หรือกันล้ม ในส่วนของกันล้มนั้น ก็ถือเป็นอีกหนึ่ง item ของแต่งรอก spinning ที่ขาดไปไม่ได้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบแนวนี้ โดยมีรูปแบบรูปทรงแตกต่างกัน ออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้งาน บางรุ่นยังสามารถเรืองแสงได้ในตอนกลางคืน ข้อดีของกันล้ม นอกจากความสวยงามแล้ว ก็คือ เวลาถอดออกจากคันก็สามารถวางรอกได้ โดยไม่ล้มตามชื่อของมัน และสามารถปกป้องรอกจากการกระแทกวัตถุอื่นๆ โดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งการล้มก็จะรับแรงกระแทกส่วนนี้ไปเต็มๆนั่นเอง 4. สปูล หรือหลอดเก็บสาย สปูลแต่งนั้นมีทั้ง spinning และ bait casting มีทั้งเปลี่ยนเพื่อความสวยงาม และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ความเบา จุสายได้เพิ่มขึ้น สปูลตื้น สปูลลึก ซึ่งต้องเลือกหาที่ใช้กับรอกรุ่นของเราได้นะครับ 5. ลูกปืน การเปลี่ยนลูกปืนหรือเพิ่มลูกปืนนั้นสามารถทำได้กับรอกหลายๆรุ่นขอเพียงให้มีขนาดลูกปืนที่เท่าเดิมซึ่งเบื้องต้นก็ต้องรู้ขนาดข้อมูลของลูกปืนเดิมของเราเสียก่อนโดยในรอกรุ่นราคาเบาๆนั้นส่วนมากจะลดต้นทุนด้วยการใช้บูทพลาสติกแทนลูกปืนซึ่งเราก็สามารถหาลูกปืนมาแทนที่ได้ก็จะได้ความลื่นไหลเพิ่มขึ้นหรือในรอกราคาสูงๆนั้นก็มักจะแต่งเพื่อเพิ่มความลื่นไหลตามเกรดของลูกปืนหรือบางรุ่นก็สามารถป้องกันน้ำเค็มได้ 6. Star Drag หรือตัวปรับเบรกในรอก bait casting ทั้งทรงกลมและหยดน้ำก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่นิยมปรับเปลี่ยนตกแต่งมีสีสันให้เลือกใช้และวัสดุให้เลือกสรรตามความต้องการของผู้แต่งเอง 7. น็อตและอุปกรณ์ยึดต่างๆในส่วนอุปกรณ์ปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆก็เช่นพ่วงน็อตยึด body สีสันต่างๆแป้นกด spool ปรับคลอนฝาปรับหน่วงเป็นต้นครับและนี่ก็เป็น item สำหรับการตกแต่งหรือปรับปรุงรอกให้สวยงามและมีประสิทธิภาพตรงใจในเบื้องต้นตามจุดประสงค์ของแต่ละคนซึ่งก่อนเลือกใช้อุปกรณ์เหล่านี้ก็ควรดูรายละเอียดดีๆว่าสามารถใช้หรือดัดแปลงแก้ไข กับรอกของเราได้หรือไม่นะครับโดยอาจหาข้อมูลตามกลุ่มแต่งรอกใน Facebook ซึ่งมีอยู่หลากหลายกลุ่มสวัสดีครับ